นับยอดกันดีกว่า
นับยอดกันดีกว่า
ตอนนี้ยอดขายก็คือ25 ล้าน
ว้าว25 ล้านจริงปะ
ใช่ ก็เรามากันตั้งแต่เท่าไหร่อ่ะ
เออ
นิดนึงอ่ะ เนาะ
20สรุปยอดคือ
25 ล้านแล้วก็
มันคือกี่บาท
16,000
บวก7,800คือเท่าไหร่
อันนี้ก็ประมาณ 8,000 รวมกัน16,000กับ8 24,000 ออเดอร์
24,000 ออเดอร์ค่ะ
พี่การ 24,000 ออเดอร์มันคือ1 ล้านกับ200,000
ครับผม
ล้านเดียวพอ
จริงมาก
ให้พี่แจ๊ค
ขอบคุณนะ
ไม่แล้วพี่เมย์จ่ายเจนเยอะแล้วจ่ายค่าบูธตั้ง15 ล้าน
โอ้ยน่ารักมากขอบคุณนะ
แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะตั้งใจขายให้ได้100 ล้านพันล้านเลย
สู้สู้โอเค15 ล้าน เธอทำจ่ายตังค์เขาไปด้วยนะ เดี๋ยวเขาจะว่าเราไม่จ่ายตังค์ประกาศละ
แต่ สลิปมาปุ๊บโพสต์ปั๊บเลยค่ะ
โอเค
ต้อง
ส่งเลขบัญชีมา
ไม่ต้องโพสต์คนแรกสิอยากโพสต์15 ล้านคนแรก
ตังค์ค่ะจ่ายตังค์เขาเลยเงินไม่มีในบัญชี บริษัทจ่ายด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคอะไรนะ ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค
โอเคไป55แล้วก็เสร็จเนาะ
ไปค่ะ55แล้วเนี่ยขออีก200,000
เขาดาว55 ล้านกันค่ะ
อ่ะ
เรามาเขาดาว55 ล้านค่ะ
จะไปแล้วค่ะ
ยังแม่แป๊บนึงแม่อ้อนอีกสักหน่อยนิดนึง
นี่ไงเขาจะ
อ้อนแบบน่ารักน่ารักอีกนิดเดียวแม่จ๋า
ค่ะขอ55ล้านให้คุณบูมได้ไหมคุณบูมเดี๋ยวฉันให้ตังค์เธอนะ
อุ้ยแม่
เธอขายให้ฉันด้วยนะ
55 ล้านแล้วแม่
ไม่ใช่คือตอนนี้ในไลฟ์อ่ะเขาบอกว่าถ้าไป 60 ล้านแบมแบมได้ไหมคือตอนนี้แขกมารอเยอะเจนนี่ขอ2 นาทีถ้าได้ 60 ล้านอ่ะก็โอเคแต่ถ้า2 นาทีไม่ได้คือคนอื่นแล้วนะ
เอาอีกแล้วป่ะ
โอเคมาเราทำเพื่ออากาเซ่
60 ล้านและพี่แบมแบมนะ
ทุกคนคะ
คือเท่านี้แล้ว
ถ้าดูอยู่ช่วยมาไลฟ์เจนนี่ให้หน่อยได้ไหม ได้โปรดทุกคนอยากเจอสดๆแบมแบมกับเจนนี่
อะไร อ่ะแม่จะเอามา2 คนแบบระดับ
เออแบบคือถ้าเขามาถ้าเขายอมมา ซึ่งเขาก็ชอบอยู่แล้ว หมายถึงผลิตภัณฑ์น้องแบมมาให้แม่หน่อยได้ไหมมากับที่เจนนี่
ถ้าหมดเวลาคือตัดเลยนะไม่ถึง
คือ
59ก็จบเลยนะ
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าเนี่ยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เอออยากให้ประชาชนชาวไทยมาเห็นว่าแบบเนาะ
แต่ทุกคนได้กินของดีนะแม่นะทุกคนได้ของดี
ได้กิน สุด
ตุนไปเลยตุนไปเลยทุกคน
เหลือ500 บาท
เฮ้ยทุกคนตอนนี้คูปองเข้าเหลือ
500 บาทคูปองเหลือ500 บาท
ไปแล้วคูปองเข้าเหลือ500
440
440
จบแล้ว
คุณป้า
หนูปิดดิวเลย
แม่
ออเดอร์ละ100นะให้เราตกลงออเดอร์ละ100ใช่ป่ะคะ
เขาจบแล้วเขาแคร์เขาให้กินร้านเดียวเอง
อันนี้หนูไม่คิดแล้ว
ไม่คิดอะไรแล้วค่ะตอนนี้ไม่คิดแล้วค่ะ
อันนี้ให้แบมแบม
เราต้องไปจ่ายสมมติถ้านั้นเราต้องจ่ายอาจจะเราจะขาดทุนก็ช่างมัน
เมื่อกี้ของพี่แจ็คอันนี้ของแบมแบม
แม่ไปที่57 ล้านแล้วค่ะอีก3 ล้านสุดท้าย
มึงไม่ทันหรอก
อีกกูว่าทัน3 ล้านสุดท้ายเจนกูว่าทัน
ทุกคน
3 ล้านสุดท้าย
คูปองอัดให้หน่อยคูปองอัดไปเลยเพื่อประชาชนทั่วโลก
เหลือกล่องเท่าไหร่นะ
ฉันตื่นเต้นตอนนี้เท้าจิกลงพื้นแล้วอะ
เหลือกล่องละ440
ใช่
เติมสต็อกหน่อยลูก อย่าให้สต็อกหมด
ปัดเข้าใหม่ปัดเข้าใหม่
ปัดเข้าใหม่
ปัดเข้าใหม่ค่ะ
ปัดเข้าใหม่ปัดเข้าใหม่เร็วทุกคนเนี่ยขาเก่ง
59 ล้าน59 ล้าน
440จริงๆมันจะยอดอะไรเนี่ย ขาย30กว่าล้านแป๊บเดียว
ใช่ถ้าเกิดมีล้านคนน่าจะไป100
เจน
ล้านแล้วค่ะเนี่ย
มึง59 ล้าน
อีก18 วิ
ทุกคน
เร็วเร็วเร็ว
อีกได้อีก300,000ทุกคนกดกันทุกคนทุกคนอีก700,000ทุกคนอีก700,000ทุกคน
แอตตาพิมพ์คนแดดคอลลาเจน
มึง60 ล้าน60 ล้าน
พี่บอมล้นแบบนางงามพี่บอมล้นแบบนางงาม
60 ล้าน ปิดหมดพอดี60 ล้าน60 60
โอ้ยยัง ป้อนเร็วขอคูปองขอคูปองขอคูปองใส่ไปเลยไปเลยน้ำ300ค่ะมันดีด ไม่คูปองมาเหลือสี่ห้าคนได้คูปองคือคุ้มมากคนได้คูปองคือคุ้มมากกดไปเลยคุ้มเถอะ
ใช่ค่ะแม่ใช่ค่ะแม่
คุ้มไปเลยคุ้มสุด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 คอลลาเจนกินอยู่แล้วก็คือกินได้เลยห้าม
โอ๊ย โอ๊ย นี่ไง มาค่ะมาค่ะเขาดาวพร้อมกัน60 ล้าน
ให้นมบุตรทำได้ครับให้นมมันทานได้มีฮาลาลโนน้ำตาล
5 4
4
3
3โอ้ย
2
โอ้ย
1 60 ล้าน รวยๆค่ะแม่โอ้ย
1 ล้านแล้วเดี๋ยวเราไปหาเดี๋ยวฉันไปต่อสู้กับเธอก่อนนะทุกคนขอบคุณมากครับไปเถอะฉันเกรงใจเขา
ได้ค่ะแม่ อุ้ยมึงได้สองคนเลยเหรอเนี่ย
พรุ่งนี้มา
พรุ่งนี้มาพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้มา
เอาของมาให้ด้วย
ได้โอเครู้เรื่อง
เอาหัวตัว
โอเคค่ะ
เอาหัวกับตัวโอเคหัวจุโได้อยู่ข้างบน
ของยูจิน อ๋อมีอยู่ข้างบนแล้วเหรออุ้ยขอเอามา
ใช่อยู่ข้างบนแล้ว
spoil ได้ไหมคะ
เอามาดิเอามาดิเอาเนี่ยเดี๋ยวปะ
เอามาเลยค่ะ โอ้ยโตไปเรื่อยๆแล้วค่ะแม่ตอนนี้ไป
โอ้ย
ฉันช็อกฉันช็อก
61 ล้านแล้วค่ะ
พี่เดี๋ยวขอรวมยอด
เออรวมยอดหน่อยได้ปะประกาศยอดใหม่ได้ปะ
ประกาศยอดลิสต์ผิดก่อน
ประกาศยอดลิคือ
เอาไว้เดี๋ยวไหม
ประกาศไลฟ์วันนี้นะคะ
ไม่อันนี้เอาไว้
อันนี้อันของ
Bioactive กับเจนนี่
โอ้โหพี่
ทั้งหมด
35 ล้าน
30,000
35 ล้าน
เฮ้ยทุกสถิติเดิม
ที่สุด
ตัวสถิติเดิมสิแม่แม่มามันก็ต้องดีกว่าเดิม
สถิติเดิมเลยใช่ฮัลโหลครับ
วะ
ฮะพี่แหม่มโทรมา
มาเลยเหรอ
ใครนะ
พี่แหม่มไว้ไหมพี่แหม่มโทร
โอ้ยสระเอ็มเหมือนกันอีกพี่แหม่มเขาเรียกว่าแบม
แม่ไปกดดันเขาก่อน จ้ะจ้ะรู้เรื่องรู้เรื่อง
โอเคค่ะพี่เมย์ฟัง
แม่
ขอบคุณค่
ให้ได้ขอภาย
เขาเลย
ะ
ในปีนี้เลยนะ
ได้เลยโอเคค่
ขอบคุณค่ะ
พี่ปี
ะ
ขอบคุณ
เขาบอกมีโปรตีน คิวต่อไปปะ
ของ
คิวใครคิวต่อไปได้ปะ
อุ้ยนี่ของยูจิน
มาแล้ว
นี่
พี่การถ่ายคลิป
spoil
คิวถ่ายคลิปหน่อยค่ะ
หน่อย spoil แป๊บเดียวค่ะ
spoil นะคะนี่
spoil ว้าย
เห็นปะ
มาเรามาอยู่ตรงนี้
สินค้าที่มีอยู่ใน top อยู่แล้ว นะสินค้าคุณภาพเป็นแบรนด์ลิขสิทธิ์ Head to Toe นะคะมีคุณภาพมากดีมากคนที่ใช้อยู่รู้อยู่แล้ว
จ้ะ
แล้วก็แบรนด์ของน้องยูจิน
อุ้ย
take แบรนด์เขามาเลย อย่าแกะเขาจะแกะเองเห็นปะน่ารักปะน่ารักปะ
เอาขอโทษค่ะ พรุ่งนี้ขาย
พรุ่งนี้ขายวันนี้ยังไม่พร้อม พรุ่งนี้ขายนะเธอ สายเด็กรอเลยสายเด็กรอเลย
คุณแม่เนาะคุณแม่
เป็นได้ทั้งแชมพูแล้ว conditioner แล้วก็ body wash ด้วยอย่างที่เจนนี่บอกว่าบำรุงผิว
ถูก ต้องถูกต้องถูกต้องเป็น head to toe นะคะ
ขวดเดียวจบนะแม่เนาะ
ขวดเดียวจบเลยผู้ใหญ่ใช้ได้เด็กใช้ได้
อุ้ยผู้ใหญ่ผิวแพ้ง่าย
แล้วขวดใหญ่ด้วยนะ 400 ml
ใช่400 ml ใช่ราคาโซจึงได้ลิขสิทธิ์น่ารักน่ารักทำให้เด็กอยากรู้สึกอาบน้ำมีความสุขเห็นไหม
จ้ะ
ค่ะ
เห็นไหม feeling เขาแบบมีความสุขเวลาเขาเจอแบบคลิปนี่นะนี่น่า
พี่ แล้วก็ตัวนี้อะไรคะ
Cinnamon
พรุ่งนี้ตะกร้าใส่รูปยูจินด้วยนะคะกราฟิก
เตรียมเลยเตรียมตัวเตรียมตัวพรุ่งนี้เจอกัน
อันนี้ spoil หน่อยนี่
พี่โอมารอแล้ว
เอาไปโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
หนูแกะไม่ได้ ทุกคน
จะให้ช่วยพูดให้ไหม
ไม่เป็นไรแม่
เอาปะ
ได้เหรอ
ได้เดี๋ยวพี่ช่วยให้ของโรงงานฉันเอง
อ๋อโอเค
อ๋อ
โอเคอะโรงงานแม่แม่ขายเลย
ฉันพูดเฉพาะโรงงานเองโอเคค่ะมา
เราโทรหาไหมคะโทรหาไหมคะ
โทรหาไหมไม่ต้องโทรเดี๋ยวฉันคุยให้
อ๋อได้ค่ะได้
ได้ปะหรือว่าจะโทรหา
อากาศไปเลยพี่เมย์ขายเขาชอบอยู่แล้ว
โอเค โอเคครับมาตะกร้าต่อไปเดี๋ยวพี่ขายให้เพราะว่าเป็นโปรตีนของโรงงานของเรา